หยุดทันที Dacia Bigster สองพันยี่สิบหก เพิ่งเปิดตัวและมันจะเปลี่ยนเกมรถครอบครัวผจญภัยไปตลอดกาล ราคาที่คุ้มค่าสุดๆ ไฮบริด สี่ ดับเบิลยู ดี ลุยได้ทุกที่ เจ็ด ที่นั่งจริงนี่คือรถที่ครอบครัวทุกครอบครัวรอคอย ถ้าไม่ดูจนจบคุณจะพลาดรถที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับครอบครัว สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Wheel World ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกแห่งรถยนต์ที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน วันนี้เรามีข่าวพิเศษเกี่ยวกับรถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวของคุณไปตลอดกาลพี่น้องครับผมต้องบอกตรงๆเลยว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้มันไม่ใช่แค่ข่าววัฒนธรรม ดาแต่มันคือการเปิดตัวรถที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับครอบครัวที่รักการผจญภัย เดชแบรนด์จากยุโรปที่ขึ้นชื่อเรื่องราคาคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือเพิ่งเปิดตัว Bigster สองพันยี่สิบหก ที่รวมทุกอย่างที่ครอบครัวต้องการไว้ในคันเดียวนี่ไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือรถผจญภัยสำหรับครอบครัวที่มาพร้อมกับราคาที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดมีระบบไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันมีระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ลุยได้จริงมี เจ็ด ที่นั่งที่นั่งได้จริงทุกที่นั่งและที่สำคัญที่สุดคือราคาที่ไม่ทำร้ายกระเป๋าเงินก่อนที่เราจะไปต่อผมอยากให้คุณกดสมัครสมาชิกช่อง Wheel World ได้กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนและกดไลค์วิดีโอนี้ไว้เลยตอนนี้เพราะข้อมูลที่จะบอกต่อไปนี้สำคัญมากสำหรับครอบครัวที่กำลังมองหารถที่สมบูรณ์แบบแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่เป็นครอบครัวด้วยนะครับเพราะพวกเขาจะได้รู้ว่ามีรถที่ดีขนาดนี้ในราคาที่เข้าถึงได้มาเริ่มกันที่ราคาที่ทำให้หลายคนตกใจในทางที่ดี Dacia Bigster สองพันยี่สิบหก มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ ยี่สิบห้าพัน ถึง สามสิบพัน ยูโรหรือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบพัน ถึง หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ฟังดูจะไม่ถูกมาก แต่เมื่อคุณรู้ว่าคุณได้อะไรบ้าง คุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากจริงๆ สำหรับรถ SUV ครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง งอที่มีระบบไฮบริด มีระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี มีความสามารถออฟโรด และมาจากแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆ คู่แข่งเทียบราคา ผู้โช ห้าศูนย์ศูนย์แปด ราคาอยู่ที่ หนึ่ง ห้าถึงสอง ล้านบาท Citroen ซี ห้า Aircross ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ดังนั้นเดชจะถูกกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจนมาดูภายนอกที่ได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและพร้อมผจญภัย Dacia Bigster มีดีไซน์ที่แข็งแกร่งและทันสมัย ด้านหน้ากระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้เดชโดดเด่นตรงกลางรอบๆตกแต่งด้วยโครเมียมเงางามไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มรูปแบบ ให้แสงสว่างมากและสวยงามมีลายเซต นอไฟแบบ Y-shape ที่จดจำได้ง่ายและโดดเด่นไฟกลางวันเป็นแบบเลดที่ทันสมัยกันชนหน้าได้รับการออกแบบ ให้ดูแข็งแกร่งและสปอร์ตมีแผ่นป้องกันใต้ท้องสีเงินที่ทำจากอลูมิเนียมจริงไม่ใช่พลาสติกมีช่องลมขนาดใหญ่สำหรับระบายความร้อนมีตะขอลากจูงด้านหน้าที่ใช้งานได้จริงด้านข้างมีสัดส่วนที่สมดุลและดูแข็งแกร่งความยาวประมาณ สี่จุดแปด เมตรกว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตรสูง หนึ่งจุดแปด เมตรมีเส้นสายที่คมและไหลลื่นมีคิ้วล้อสีดำ ที่นูนออกมาชัดเจนแบบ SUV ล้ออลลอยดีไซน์พิเศษ ขนาด สิบแปด นิ้วที่สวยงามและแข็งแรงประตูทั้ง สี่ บานเปิดได้กว้างทำให้ขึ้นลงสะดวกกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวพับเก็บได้ไฟฟ้าราว หลังคาทำจากอลูมิเนียมที่แข็งแรงสามารถรับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลกรัมสำหรับติดตั้งกล่องหลังคาหรืออุปกรณ์กลางแจ้งระยะห่างจากพื้นสูงถึง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำให้สามารถผ่านทางที่ขรุขระได้ดีด้านหลังไฟท้ายแบบ Y-shape ที่สวยงามและโดดเด่นประตูท้ายเปิดได้กว้างมีกระจกเปิดได้แยกในบางรุ่นกันชน หลังมีแผ่นป้องกันสีเงินเหมือนด้านหน้ามีตะขอลากจูงด้านหลังที่ใช้งานได้จริงสามารถลากพ่วงได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ท่อไอเสียตกแต่งทั้งสองข้างสีที่ให้เลือก มีหลายสีรวมถึงสีพิเศษสำหรับรุ่นนี้ ห้อมีสีทูโทนด้วยที่หลังคาเป็นสีดำตัดกับตัวรถตอนนี้มาดูภายในที่ทำให้ครอบครัวชอบจริงๆ เมื่อคุณเปิดประตูและนั่งเข้าไปคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือรถที่ออกแบบมาสำหรับครอบครัวจริงๆ ไม่ใช่แค่พูดเท่ๆมีที่นั่งเจ็ดที่จริงๆ สามารถนั่งได้จริงทุกที่นั่ง ไม่ใช่แค่ที่นั่งสำรอง หรือที่นั่งสำหรับเด็กเท่านั้นแถวแรกมีที่นั่งสองที่กว้างและสบาย บอนคนขับปรับได้หลายทิศทางมีระบบประคองหลังนั่งสบายแม้เดินทางไกลบ่อนผู้โดยสารหน้าก็ปรับได้เช่นกันแถวที่สองมีที่นั่งสามที่ที่กว้างขวางมากผู้ใหญ่สามคนนั่งได้สบายมีพื้นที่เหยียดขาดี บ่อนสามารถเลื่อนไปข้างหน้าและข้างหลังได้พนักพิงปรับมุมได้สามารถติดคาร์ซีทเด็กได้ สองถึงสาม ตัวอย่างสะดวกแถวที่สามมีที่นั่งสองที่ผู้ใหญ่ นั่งได้จริงๆไม่ใช่แค่ที่นั่งเด็กมีพื้นที่เหยียดขาพอสมควรเหมาะกับการเดินทางระยะกลางขึ้นลงง่ายเพราะแถวสองเลื่อนไปข้างหน้าได้แผงหน้าปัดได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัยมีหน้าจอดิจิทัล สิบ นิ้วด้านหน้าพวงมาลัยที่แสดงข้อมูลครบครันหน้าจอกลาง สิบ นิ้วแบบทัชสกรีนที่ตอบสนองเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังเทียมรูปทรงที่จับถนัดมือมีปุ่ม มาควบคุมมากมายระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติมีช่องแอร์สำหรับทุกแถวที่นั่งพื้นที่เก็บของมากมายทั่วทั้งคันคอนโซลกลางขนาดใหญ่ช่องเก็บของที่ประตูที่แขวนเสื้อพื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างขวางมาก เจ็ดร้อย ลิตรเมื่อใช้ครบ เจ็ด ที่นั่ง หนึ่งพันสองร้อย ลิตรเมื่อพับบ่อนแถวที่สามถึง สองพันสี่ร้อย ลิตรเมื่อพับทั้งแถวสองและสามพื้นราบเรียบทำให้วางของง่ายมีตาขอยึดของและตาข่ายช่องเก็บของใต้พื้นมีไฟส่องสว่างในท้ายรถระบบไฮบริดเป็นจุดไฮไลท์สำคัญที่ทำให้รถคันนี้พิเศษเดชใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าจับคู่กับมอเตอร์ไอ ฟ้าที่ให้กำลัง ยี่สิบ แรงม้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรถ SUV เจ็ด ที่นั่งที่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนี่ถือว่าดีมากถ้าเทียบกับคู่แข่งที่ไม่มีไฮบริดซึ่งวิ่งได้แค่ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรการประหยัดน้ำมันของ BIGSTER ดีกว่าถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ทำให้รถลุยได้ทุกที่จริงๆมีระบบควบคุมแรงยึดเกาะอัจฉริยะที่ปรับการจ่ายกำลังไปยังล้อต่างๆได้อัตโนมัติตามสภาพถนนมีโหมดขับขี่หลายแบบโหมดถนนปกติโหมดหิมะโหมดโคลนโหม ดีไซน์แต่ละโหมดจะปรับการทำงานของเครื่องยนต์เกียร์และเบรกให้เหมาะสม มีระบบควบคุมการทรงตัวขั้นสูงระบบ ช่วยลงทางลาดชันระบบ ช่วยขึ้นทางลาดชัน สามารถลุยน้ำท่วมได้ลึกถึง ห้าร้อย มิลลิเมตร ขึ้นทางลาดชัน ได้ถึง สามสิบ องศาระบบความปลอดภัยครบครันสำหรับครอบครัวมีถุงลมนิรภัย หก ใบครอบคลุมทุกแถวที่นั่งกล้องมองหลังความละเอียดสูงเซ็นเซอร์ถอยหลัง รอบคันระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบเตือนการเบนออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตามีระบบล็อกประตูพิเศษสำหรับเด็กระบบเตือนลืมเด็ก ในรถเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งโครงสร้างตัวถังแข็งแรงสูงรถคันนี้ เหมาะกับครอบครัวที่รักการผจญภัย ชอบเที่ยวชอบแคมปิ้ง ครอบครัวที่มีลูกเยอะต้องการพื้นที่เก็บของเยอะคนที่ต้องการรถที่ลุยได้จริงแต่ยังประหยัดน้ำมันคนที่ต้องการรถที่คุ้มค่าราคาไม่แพงพี่น้องครับนี่คือ Dacia Bigster สองพันยี่สิบหก รถครอบครัวผจญภัยที่สมบูรณ์แบบราคาคุ้มค่าไฮบริดประหยัด สี่ ดับเบิลยู ดี ลุยได้ เจ็ด ที่นั่งจริงพื้นที่เก็บของเยอะระบบความปลอดภัยดี กดไลค์แชร์ให้ครอบครัวอื่นๆ และสมัครสมาชิก Wheel World เพื่อไม่พลาดข่าวสาร คุณจะซื้อรถนี้สำหรับครอบครัวไหม บอกในคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ